สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่มหกรรมหนังสือแห่งชาตินะครับที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ วันนี้อยู่ที่บูธ E11 นะครับเป็นบูธของมูลนิธิคณะก้าวหน้านะครับ อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มางานหนังสือแล้วก็แวะชมบูธเราได้นะครับ แต่ละวันนะครับเราก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ อย่างเช่นวันนี้มีสสเพ็ญจา แล้วก็สสกายณัฐชาจากพรรคก้าวไกลนะครับ ในบูธเนี่ยครับจะมีทั้งหนังสือของทั้งแกนนำก้าวหน้าก้าวไกล แล้วก็มี merchandise รวมร้านเลยทั้งของมูลนิธิแล้วก็ทั้งของไข่ต้มนะครับ ใครอยากได้น้องไข่ต้มใครอยากได้สินค้าใหม่ของไข่ต้ม เชิญชวนนะครับที่บูธของมูลนิธิคณะก้าวหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือกันครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแนะนำเล่มใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของรังสิมันต์โรมนะครับ วันนี้เหลือ 230 บาทนะครับ ลดจากหน้าปก 250 บาทนะครับ เหลือ 230 ก็เป็นเล่มใหม่นะครับของโรมเนี่ยครับมี 2 เล่มด้วยกันก็คือเล่มแรกก็คือถือว่าขายดีมากนะครับ เรียนประชาชนที่เคารพแล้วก็จะพูดเนื้อหาเกี่ยวกับป่ารอยต่อหัวช้างทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้เหลือ 200 บาทนะครับจาก 250 นะครับ ก็ top hit best seller ของวันนี้นะครับ แน่นอนก็คือเล่มพี่เบญจานะครับ วันนี้ก็มาเซ็นหนังสืออยู่ด้วยกันตอนนี้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีหนังสือของพี่กายณัฐชานะครับเกิดจากประชาชนจากเด็กช่างสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ใครอยากอ่านเรื่องราวชีวิตของพี่กายในเส้นทางการเมืองจากเด็กช่างสู่สส ล้มบ้านใหญ่ได้ภายในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ มาร่วมสนับสนุนแล้วก็มาซื้อหนังสือได้ที่บูธของมูลนิธิคณะก้าวหน้านะครับ E11 นะครับ งานจะจัดถึงวันที่ 23 นี้นะครับ ก็ใครอยากมาเจอพี่เบญจานะครับ ก็มาพบกันวันอังคารได้เวลาบ่าย 2นะครับ ใครอยากเจอคุณไอติมพลิตนะครับ ก็วันพุธที่ 19 นี้ เวลาบ่าย 2เช่นกันก็มานะครับ ส่วนใครอยากจะเจอหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ก็จะมาเซ็นหนังสือเหมือนกันนะครับ ก็พบคุณพิธาได้วันพฤหัสเวลา 5 โมงเย็นนะครับถึง 6 โมงนะครับ ส่วนใครที่คนที่ทุกคนรอคอยนะครับ ใครอยากจะเจออาจารย์ปิยบุตรหรือคุณธนาธรนะครับ มาพบกันวันสุดท้ายเลยนะครับ วันที่ 23 นะครับ เวลาเที่ยงอาจารย์ปิยบุตรจะมาต่อมาบ่าย 2จะเป็นคุณโรมนะครับ แล้วคุณธนาธรจะมาเซ็นหนังสือเวลาบ่าย 3วันที่ 23 วันสุดท้ายนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านอีกทีนะครับ มาที่บูธ E11 ที่มูลนิธิคณะก้าวหน้านะครับ ที่งานหนังสือนะครับ จัดถึงวันที่ 23 เท่านั้นนะครับ ใครอยากมาซื้อหนังสือ ใครอยากมาซื้อสินค้าไข่ต้ม ใครอยากมาพบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกับแกนนำก้าวหน้าก้าวไกลนะครับ เชิญได้ที่บูธ E11 เลยนะครับ ขอบคุณครับ
คุณวีรพรที่เขา เชิญด้านในได้เลยนะครับ วีรพร วีรพรใช่ใช่
ร่วมสนับสนุนสินค้าจากมูลนิธิคณะก้าวหน้าได้นะครับ